สวัสดีครับ ผมอานนท์ กาญจนโพนะครับ วันนี้จะมาสรุปในประเด็นเรื่องพัฒนาการและคุณค่าของบันทึกภาคสนามโดยเรื่องหนังสือนี้เป็นหนังสือของศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.อานันท์ กาญจนพันธุ์นะครับ ในเรื่องการบันทึกภาคสนามของนักมนุษยวิทยาเป็นการบันทึกเรื่องราวของคนธรรมดาสามัญชนว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร บันทึกดังกล่าวทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ซึ่งถือเป็นคุณค่าที่สำคัญของการบันทึกภาคสนาม อย่างไรก็ตามแล้ว เมื่อศึกษานักมนุษยวิทยาคลาสสิกรุ่นบุกเบิกในตะวันตกนะครับ ก็จะพบว่ามีแนวทางการบันทึกภาคสนามที่มีความแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายนะฮะ โดยจะขออนุญาตแบ่งเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ บันทึกภาคสนามในฐานะบันทึกทางประวัติศาสตร์ ฟรานซ์ โบแอต นักมนุษยวิทยาสำนักวัฒนธรรมสัมพัทธ์ชาวเยอรมัน ได้รับการขนานนามให้เป็นบิดาของนักมนุษยวิทยาอเมริกันนะฮะ โดยเฉพาะทฤษฎีสำนักวัฒนธรรมสัมพัทธ์ Cultural Relativism โดยโบแอตนั้นนะฮะ เป็นนักมนุษยวิทยาคนแรกๆที่เปลี่ยนความคิดเรื่องของเชื้อชาตินำไปสู่การมองวัฒนธรรมในฐานะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้พัฒนาได้ ซึ่งมีความคิดสำคัญที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ของผู้คนในวัฒนธรรมนั้น ซึ่งได้มาจากการศึกษาด้วยภาคสนาม ในชื่อ The Man of the Primitive Man นะจากงานของโบแอตทำให้เห็นว่าการบันทึกภาคสนามสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งภาพเขียน ภาพถ่าย ตลอดจนภาพยนตร์ หัวข้อต่อมานะครับ คือการบันทึกภาคสนามในรูปของบันทึกประจำวันนะฮะ บันทึกดังกล่าวนั้นเป็นการแอบแฝงความรู้สึกที่ย้อนแย้งในงานภาคสนามด้วยกลวิธีทางวิชาการ มารินอฟสกี้นะครับ นักมนุษยวิทยาสำ สำนักหน้าที่นิยมชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวนะครับ ถือเป็นนักวิทยา นักมนุษยวิทยา คนแรกๆนะครับที่ทำงานภาคสนาม ได้ไปทำงานภาคสนามในเกาะในประเทศเมลานีเซียนะฮะได้เขียนหนังสือที่บันทึกงานภาคสนาม บอกเล่าเรื่องราวภาคสนามที่มีมุมมองที่ชื่นชมชาวพื้นเมืองนะฮะอย่างไรก็ดีมารินอฟสกี้นั้นยังได้บันทึกเรื่องราวภาคสนามดังกล่าวนั้น ลงในรูปของบันทึกประจำวันซึ่งถือเป็นบันทึกส่วนตัวนะฮะโดยเก็บไว้ที่ภรรยาของเขาเอง และต่อมาก็ได้มีผู้แปลและตีพิมพ์หนังสืออที่ภรรยาได้เก็บไว้นะฮะมาเป็นเรื่อง Diary in the uh, Strict Sense of the Time นะฮะหนังสือเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยครับถูกวิจารณ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามารินอฟสกี้นั้นเป็นพวกพูดอย่างทำอย่างนำเสนอต่อสาธารณชนรู้สึกอีกอย่างนะฮะแต่ในบันทึกประจำวันของตนเองกลับแสดงความรู้สึกดูแคลนหลงตัวเอง และทำให้นักมนุษยวิทยาถูกมองว่าเชื่อไม่ได้นะฮะอย่างไรก็ดีนะครับต่อมานะฮะคลิฟฟอร์ดเกลียสนะครับนักมนุษยวิทยาอเมริกันได้เขียนหนังสือ Walk and Revile สารภาพว่างานของมารินอฟสกี้นั้นมีคุณูปการ ถือเป็นบันทึกสำคัญทางประวัติศาสตร์มนุษยวิทยาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะได้เห็นถึงการวิเคราะห์ตนเอง ที่เผยให้เห็นการเผชิญกับปัญหาในการทำงาน เราจะเห็นได้ว่านักมนุษยวิทยาไม่ได้อยู่ในสนามด้วยความเพลิดเพลิน แต่ต้องเผชิญกับความตึงเครียด ความขัดแย้ง อารมณ์ต่างๆ ทำให้เห็นว่าการทำงานภาคสนามนั้นมีปัญหา การบันทึกในรูปแบบนี้จึงสามารถสะท้อนให้เห็นถึงการทำงาน อีกรูปแบบหนึ่งทำให้เรานั้นมีความเข้าใจในการลงสนามลงพื้นที่วิจัยมากขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ในหัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อต่อมาคือเอ่อการบันทึกภาคสนามในฐานะวรรณกรรมและงานวรรณกรรมในบันทึกภาคสนาม โคดเลวีสเตานะครับนักมนุษยวิทยาชาวฝรั่งเศสนะฮะเขียนหนังสือหนังสือของสเตานั้นบันทึกเป็นภาษาฝรั่งเศสชื่อ Thesis Topic นะเป็นการบันทึกเรื่องราวการทำงานร่วมกับคนในลุ่มน้ำอเมซอนนะฮะเป็นการบันทึกที่ย้อนคิดสารพัดเขียนบันทึกภาคสนามด้วยความสนุกสนานอ่านแล้วมีข้อคิดที่ย้อนแย้งทำให้เห็นว่างานทางมนุษยวิทยาสามารถจะยกระดับเรื่องราวธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นวรรณกรรมได้นำไปสู่การบันทึกภาคสนามที่ทำให้ ที่ทำในรูปแบบเป็น photographic memory นะฮะ ซึ่งเป็นการบันทึกโดยภาพถ่ายบอกเล่าเรื่องราวของ คนที่ทำให้เห็นชีวิตของคนอื่นในอิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวันซึ่งถือเป็นพัฒนาการ บันทึกภาคสนามอีกชั้นหนึ่งและลึกซึ้งกว่า นะฮะ งานภาคสนามอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความฮือฮือฮาให้กับวงการมนุษยวิทยาคือ Return to Lecture ของลอร่าโบฮันนัน แปลเป็นไทยชื่อว่า หัว หวนหัวเราะนะครับแปลโดยศาสตราจารย์ดรยศสันตสมบัตินะฮะ ซึ่งถือเป็นงานภาคสนามในฐานะวรรณกรรมที่ประสบความสำเร็จนะครับหนังสือเล่มนี้ได้รับความสนใจจากนักอ่านหลากหลายสาขานะฮะ ไม่เฉพาะแต่วงวิชาการมนุษยวิทยาเพียงเท่านั้นแต่เป็นการบันทึกที่มีความลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่บันทึกแต่เป็นการสร้างวรรณกรรม นะฮะนอกจากนี้ลอร่าโบฮันนันนั้นยังมีงานศึกษาชนเผ่าในแอฟริกาโดยนำเรื่อง แฮมเล็ตของเชคสเปียร์เข้าไปเล่าให้ฟัง แล้วสังเกตว่าจากมุมมองของคนต่างวัฒนธรรมจะมีปฏิกิริยาต่อ แฮมเล็ตนะฮะซึ่งทำให้เห็นว่าการลงพื้นที่ภาคสนามนั้นไม่ได้เป็นเพียงการเก็บข้อมูลแต่อย่างเดียวนะฮะแต่เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นอีกลักษณะหนึ่งของ บันทึกภาคสนาม นำมาสู่การ นำมาสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะฮะ หัวข้อต่อมานะครับ คือการบันทึกภาคสนามกับการหันมามองมองย้อนกลับไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเนี่ยในระยะต่อมาเริ่มมีงานหลายชิ้นที่ทบทวนกระบวนการทำงานภาคสนามอาทิ ความสัมพันธ์ระหว่างนักมนุษยา นักมนุษยวิทยากับกับผู้ที่ศึกษากับผู้ที่ถูกศึกษานะคะ ควรจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะใด เป็นเพื่อนหรือเป็นคนแปลกหน้า หรือวางบทบาท เป็นเพื่อนกับผู้ถูกศึกษา ศรีนิวาสนะครับนักมนุษยวิทยาชาวอินเดีย ได้พิมพ์หนังสือเรื่อง The Remember Village เป็นการสะท้อนชุมชนในอุดมคติสะท้อนภาพ ความทรงจำแบบอุดมคติซึ่งเป็นความพยายามสุดขั้วที่ชี้ให้เห็นถึงความงดงามของชุมชนจนเกิดความซาบซึ้งสะท้อนมุมมองว่า ความสัมพันธ์ระหว่างนักมนุษยวิทยากับผู้ถูกศึกษาในสนามนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อน หรือคนแปลกหน้า แต่กลายเป็นกลุ่มคนที่นักมนุษยวิทยานั้นมีความชื่นชมนะครับ พูราบินาวนะครับ นักมนุษยวิทยาได้ลงสนามที่โมร็อกโกนะครับ เขียนงานเรื่อง Reflection of Fieldwork in Morocco เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของตนพร้อมทั้งวิพากษ์วิวิพากษ์ตนเองนะครับ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแนวทางที่สำคัญในการทำงานทางภาคสนามนะครับในหนังยกตัวอย่างในหนังสือเรื่อง A Check in the Mirror โดย เจ รูดี้นะครับ เป็นหนังสือเรื่องแรกที่พยายามสะท้อนให้เห็นมุมมองของนักวิพากษ์ตนเองในงานบันทึกภาคสนาม ซึ่งถือเป็นทั้งเรื่องการเมืองและศิลปะนะครับ ในหัวข้อต่อมานะครับ การบันทึกภาคสนามกับความเป็นตัวตนของนักมนุษยวิทยา <coughs> ความเป็นมืออาชีพของนักมนุษยวิทยานะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญ การบันทึกนั้นเป็นไปเพื่อบ่งบอกตัวตนว่าตัวเรานั้นเป็นใครในการทำงาน ทั้งนี้พัฒนาการและคุณค่าของงานสนามไม่ได้มีลักษณะที่ตายตัว แต่เป็นการปรับเปลี่ยนสนามเพื่อให้ได้มุมมองสะท้อนกลับที่แตกต่างออกไปนะครับ ทั้งสะท้อนมุมมองการทำงานสนาม มีการถกเถียงเพื่อปรับเปลี่ยนการทำงานภาคสนาม เพื่อให้เกิดมุมมองนะครับ ให้เกิดความแตกต่างกันออกไป ที่ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านและเขียนบันทึกเพียงเท่านั้น แต่มีความพยายามที่จะบันทึกการทำงาน สะท้อนตัวเองของผู้บันทึก ความเป็นมืออาชีพของนักมนุษยวิทยานั้น เป็นลักษณะงานที่มีความชัดเจนในการตั้งคำถามวิพากษ์ตนเองเพื่อมองดูตนเอง และหาข้อบกพร่องของตนเองให้ได้มากขึ้นนะทำให้การศึกษานั้นลึกซึ้งมากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางมนุษย์มนุษยวิทยา และข้อสำคัญคือการที่ไม่ยึดติดเพียงแค่การชื่นชมหรือหลงไหลในภาคสนาม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ การไม่ชื่นชมหรือหลงไหลในภาคสนามนั้นนะฮะ แต่ต้องเติมอัตลักษณ์เติมความคิดนะฮะ การวิพากษ์ของนักมนุษยวิทยาผ่านการสนทนาและเทคนิคต่างๆในภาคสนามนั้นด้วย ด้วยสาระข้างต้นทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าเทคนิคในการทำงานภาคสนามสามารถทำได้หลากหลาย ทั้งนี้เพื่อให้คนเข้าถึงผู้คนมากขึ้นนะฮะ ดังนั้นการทำงานภาคสนามไม่เพียงแต่เก็บข้อมูล แต่เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น การทำงานภาคสนามไม่ใช่เพียงแค่การจดบันทึกเรื่องราวของผู้คนจากภาคสนาม แต่เป็นการยกระดับ การบันทึก ธรรมดาธรรมดาให้ผู้อ่านนั้นได้ดื่มด่ำในชีวิตผู้อื่น นะฮะพร้อมทั้งเป็นสนาม ในการวิพากษ์ตรวจสอบการทำงานของนักมนุษยวิทยา ทั้งเป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างเจ้าของวัฒนธรรมและนักมนุษยวิทยา นะฮะอันนี้คือ ข้อสรุปนะฮะในงาน ที่อาจารย์อนันต์กาญจนพันธ์ได้เขียนไว้นะครับ ขอขอบพระคุณครับ